ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลหนองบัวใต้อำเภอเมืองตากพาทีมข่าวไปดูบ่อน้ำบาดาลของชาวบ้านในพื้นที่จุดนี้ปิดร้างไม่ได้ใช้งานมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะเพราะชาวบ้านกังวลว่าอาจจะมีสารปนเปื้อนในช่วงที่โรงงานถลุงแร่เข้ามาตั้งและประกอบกิจการอยู่ใกล้หมู่บ้านแม้ว่าโรงงานแห่งนี้จะปิดตัวลงไปหลายปีแล้วก็ตามแต่ว่ายังคงมีกากแร่ฝังอยู่ในพื้นที่และนั่นเป็นเหตุผลทำให้ชาวบ้านไม่กล้านำน้ำขึ้นมาอุปโภคบริโภคแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีหน่วยงานเข้ามาเก็บตัวอย่างน้ำและดินไปตรวจสอบแต่ว่าจนถึงขณะนี้ชาวบ้านก็ยังไม่ทราบผลการตรวจ กระทั่งล่าสุดก็มีการเตรียมเคลื่อนย้ายกากแร่แคดเมียมจากจังหวัดสมุทรสาครชลบุรีและกรุงเทพกลับมาฝังกลบในพื้นที่อีกก็ยิ่งสร้างความกังวลใจให้กับชาวบ้านชาวบ้านกลัวว่าจะเกิดผลกระทบซ้ำค่ะ
ก็ไม่ได้ใช้มา เป็นสิบสิบปียี่สิบปีแล้วค่ะ น่าจะได้ได้อยู่ เพราะว่าไม่ได้ใช้มานานเลย ช่วงนี้เขาก็กลัวว่าเผื่อจะมีสารตกค้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวเนาะเขาก็ไม่ได้ใช้กันก็คือส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็น ประปาภูมิภาคที่จะใช้กันค่ะ
ได้รับผลกระทบในแง่ของผลผลิตในพื้นที่
อืมครับ
ถามว่ากระแสข่าวที่นักสมุทรสาคร ชลบุรีบางซื่อกรุงเทพ เขายังกระตือรือร้นเลยแค่ หมื่นห้าพัน ตัน ถามว่าพื้นที่ตรงนี้มันหลักหมื่นหลักแสนตัน ถามว่าถ้าเกิดมีกระแสข่าวดังๆเนี้ยพี่น้องที่ทำทางการเกษตรอะณวันนี้ไม่ว่าข้าวไม่ว่าลำไยไม่ว่ากล้วย ถามว่าถ้าเกิดพ่อค้า ไม่เอาสินค้าของเรา กลัว กลัวว่าสินค้าของเราปนเปื้อนเนี่ยถามว่าพวกเราจะได้รับผลกระทบไหม
วันนี้ครับปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบบ่อกักเก็บกากแร่ในบริษัทเอกชนนะครับก่อนที่ช่วงบ่ายจะเดินทางเข้ามาร่วมประชุมกับคณะทำงานทั้งสี่จังหวัด ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่าเพื่อการดำเนินงานที่รวดเร็วกระทรวงอุตสาหกรรมได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งครับเป็นคณะกรรมการอำนวยการขนย้ายกากแคดเมียมและสังกะสีโดยมีผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานนะครับขณะเดียวกันก็เรียกบริษัท เบ้าแอนด์ บียอน จำกัดมหาชนบริษัทนี้ก็คือบริษัทต้นทางที่จังหวัดตากนะครับ เรียกเข้ามาหารือถึงขั้นตอนในการเตรียมขนย้ายครับซึ่งก็ได้ย้ำเรื่องความปลอดภัยตามกระบวนการ อี ไอ เอ และความถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทั้งนี้กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ลงไปดูพื้นที่หน้างานแล้วครับโดยเฉพาะบ่อรับกากแคดเมียม มีความแข็งแรงทนทานเพื่อทำการฝังกลบหรือไม่ซึ่งวันนี้ก็จะมีรายงานกลับเข้ามาด้วยส่วนคำสั่งนายกที่ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องของกระบวนการในการขนย้าย ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้ตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบข้อเท็จจริงครับซึ่งคณะกรรมการเนี่ยจะเป็นบุคลากรของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับแต่ส่วนตัวอยากจะให้มีองค์ประกอบที่หลากหลายจึงขอให้เพิ่มคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานภายนอกด้วยครับ
ซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยค่อนข้างกังวล เพราะว่าพี่น้องประชาชนหรือองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยก็ให้ความสนใจเรื่องนี้ค่อนข้างมาก ก็เลยนำเรียนท่านไปว่าขอให้มันมีองค์ประกอบที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็อ้างคำสั่งของท่านนายกนั่นแหละค่ะ เรื่องของการขนส่งกากกลับไป แล้วก็เรื่องของตรวจสอบก็เลยตั้งคณะกรรมการมาอีกชุดหนึ่งนะคะ โดยให้ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านได้นัดโชคอำนวยเนี่ยนั่งเป็นประธาน แล้วก็มีองค์ประกอบจาก ดี เอส ไอ จากปปงนะคะจากบกปตส จากกระทรวงทรัพย์
กำหนดการเคลื่อนย้ายกากแร่แคดเมียมกลับไปฝังกลบที่จังหวัดตากในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ แต่ยอมรับว่าขั้นตอนการเตรียมการค่อนข้างมากค่ะ เช่น ถุงที่บรรจุแคดเมียมต้องแข็งแรง และรถขนส่งก็ต้องเป็นรถเฉพาะที่ใช้ขนส่งวัตถุอันตราย ส่วนที่จังหวัดสมุทรสาคร เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประมงจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สุ่มจับสัตว์น้ำภายในคลองสาขาที่อยู่ใกล้กับบริษัทที่พบกากแคดเมียมทั้งสามแห่งในตำบลบางน้ำจืด อำเภอเมืองสมุทรสาคร รวมแล้วกว่า สิบ จุดนะคะ เพื่อนำไปตรวจหาสารปนเปื้อน โดยแต่ละจุดนั้นเจ้าหน้าที่พยายามจับปลาให้ได้น้ำหนักรวมจุดละ หนึ่ง กิโลกรัม ก่อนจะดองน้ำแข็ง แล้วก็ส่งไปตรวจที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลจังหวัดสมุทรปราการ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ จึงจะทราบผล นอกจากนี้ก็ยังเก็บตัวอย่างน้ำในคลองส่งให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งสมุทรสาคร ตรวจซ้ำอีกครั้งก็คาดว่าน่าจะรู้ผลภายใน สองถึงสาม วัน ซึ่งในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาการเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบ ไม่พบสารแคดเมียมเกินค่ามาตรฐานค่ะ
แล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้ได้สบายใจว่าน้ำในพื้นที่ตรงนี้ในคลองสาธารณะเนี่ยตอนนี้เราตรวจไม่พบแคดเมียมนะครับแล้วก็รวมทั้งบรรยากาศรอบๆของพื้นที่เลยนับถึงหนึ่งกิโลหรือห้าร้อยเมตรก็ไม่เจอแคดเมียมครับเพื่อพี่น้องจะได้สบายใจขึ้นครับ